ครับสวัสดีนักเรียนป .2 ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นในหัวข้อเรื่องของ count ซึ่งแปลว่านับนะครับ วันนี้จะมา เรียนเกี่ยวกับเรื่องการนับนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการถามจำนวนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับสำหรับ การจะถามจำนวน ว่าสิ่งของนี้มีจำนวนเท่าไหร่เราจะใช้คำว่า how many นะครับ how many แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราต้องการจะถามนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเราจะถามว่ามีดินสอ กี่แท่งนะครับ เราใช้คำว่า how many pencils นักเรียนจะเห็นว่า คำว่า pencil เนี่ยจะต่อหลังคำว่า how many นะครับ คำนามจะเป็น สิ่งของที่เราต้องการจะถามนะครับ จะอยู่ หลังคำว่า how many นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามี s ข้างหลัง คำว่า pencil นะครับ บ่งบอกถึงจำนวนที่เป็น พหูพจน์นะครับ ก็คือ มากกว่า1นะครับ เวลาเราจะถามเราจะต้องเติม s ข้างหลังคำนามด้วยนะครับคำนามที่ตามหลังนะครับ ถ้าเป็นคำนามที่นับได้นะครับ เราจะเติม s นะครับ ให้อยู่ในรูปของพหูพจน์นะครับ หรือว่ามีจำนวนมากกว่า1นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนรูปเป็น รูปพหูพจน์ครูยังไม่สอนในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะสอน เกี่ยวกับเรื่องการนับก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตอบว่ามีดินสอกี่แท่งนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในรูปมีอยู่2แท่งใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนจะตอบว่ามีดินสอ2แท่ง นักเรียนสามารถตอบได้ว่า there are two pencils หรือว่า two pencil ก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูจะใช้คำว่า two pencil นะครับ เพื่อให้เหมือนกับใน หนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนนะครับ นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ โดยไม่ งงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามี s อยู่หลังคำว่า pencil นะครับ เป็นการบ่งบอกว่ามีมากกว่า1แท่งนะครับ เราจะใช้ s เพื่อแสดง การเป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือมีมากกว่า1มีมากกว่า1แท่งนะครับ ถ้ามี2มี3มี4ขึ้นไปก็ใช้ s เหมือนกันนะครับ ให้เติมลงท้ายด้วย s หลังคำนามเหล่านั้นนะครับ อาจจะมีบางคำที่ ใช้ es หรือว่ามีการเปลี่ยนรูปไป อันนี้ครูจะไม่ขอลงรายละเอียด ในตอนนี้ก่อนนะครับ คำศัพท์ส่วนใหญ่ที่ ในแบบฝึกหัดนักเรียนจะเป็นการเติม s มากกว่านะครับ ให้นักเรียนสังเกตตัว s ข้างหลังนะครับ ว่ามีมากกว่า1แท่งก็ให้ใช้ s นะครับ ให้เติม s ต่อท้ายไปเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะมีคลิปวิดีโอ ตัวอย่างเกี่ยวกับการนับให้นักเรียนได้ดูนะครับ ให้นักเรียนดูแล้วก็ ลอง ออกเสียงตามในคลิปได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกรอบนะครับ ก่อนจะให้งาน ไปทำนะครับ ครับในรูปจะเป็นรูปยางลบ3ชิ้นนะครับ นักเรียนสามารถถามได้ว่า how many rubbers เวลาตอบยังไงครับนักเรียน ครับ เราจะตอบว่า three rubbers ครับอย่าลืมออกเสียง s หลังคำว่า rubber ด้วยนะครับ หวังว่านักเรียน จะเข้าใจนะครับ เดี๋ยว ต่อไปจะเป็น แบบฝึกหัดให้นักเรียนหัดทำนะครับ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเปิดในเอกสารหนังสือเล่มสีขาวได้เลยนะครับ เปิดไปหน้าที่ 11 นะครับ จะเป็น คำศัพท์นะครับ ให้นักเรียนวาดรูปตามคำศัพท์ได้เลยนะครับคำศัพท์จะบอกจำนวนด้วยนะครับว่ามีกี่แท่งกี่ชิ้นนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็ ระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนอีกหน้านี้จะเป็น ส่วนหน้าที่ 2 อีกหน้าหนึ่งจะเป็น ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้า คำศัพท์ที่มีในรูปภาพนั้นๆนะครับคำไหนที่ไม่มีนักเรียนก็ให้ เว้นไว้หรือว่ากากบาทก็ได้นะครับ ให้นักเรียนดูให้ดีนะครับ ว่าแต่ละรูปมีคำศัพท์ ให้นักเรียนดูในรูปได้เลยนะครับ กับ คำศัพท์ที่เขาให้มานะครับ ว่ามีอยู่ในรูปหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ